ส่วนทางด้านเมืองไทยประกันชีวิตนะครับก็มีการมอบเงินให้กับทางสภากาชาดไทยครับเพื่อจัดซื้อรถบริการบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะครับ คุณสาระล่ำซำนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนกล่าวว่าจากการจัดกิจกรรมของบริษัทผ่านทาง เอ็ม ที แอล Fit นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันด้านสุขภาพที่ช่วยให้คุณเข้าใจสุขภาพตัวเองได้ดียิ่งขึ้นแล้วทางเมืองไทย Smile Club นะครับที่ได้ประกาศเชิญชวนคนไทยมาร่วมแบ่งปันความสุขและรอยยิ้มอย่างยั่งยืนให้กับสังคมไปพร้อมกันผ่านโครงการเมืองไทยปันความสุขเพื่อการจัดซื้อรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะครับมูลค่า แปด ล้านบาทก็มอบให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้รับเกียรตินะครับจากคุณขันประจวบเหมาะครับผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้ของสภากาชาดไทยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติและนางสาวปิยนันท์คุ้มครองครับผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านจัดหาโลหิตและภาพลักษณ์องค์กรของสภากาชาดไทยเป็นผู้รับมอบ ในกิจกรรมของโครงการเมืองไทยปันความสุขนะครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมสะสมก้าวเดินผ่าน เอ็ม ที แอล Fit เป็นจำนวนรวมกว่า ห้าพันแปดร้อย คนก้าวเดินสะสมรวมกว่า สามพันเก้าร้อย ล้านก้าวนะครับสำหรับสมาชิกเมืองไทย Smile Club นะครับที่ร่วมบริจาคคะแนนสะสมผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม ที แอล Click ก็มีคะแนนรวมกว่า หนึ่งแสน คะแนนคิดเป็นเงิน ห้าแสน บาทครับเมืองไทยประกันชีวิตก็ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับที่ร่วมกิจกรรมสะสมก้าวผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม ที แอล Fit อย่างเต็มความสามารถตลอดจนขอบคุณสมาชิกเมืองไทย Smile Club ทุกท่านที่ร่วมบริจาคคะแนนสะสมมาเป็นเงินบริจาคในครั้งนี้เมืองไทยประกันชีวิตก็ยังคงมุ่งมั่นในการดำเนินงานอย่างมั่นคงแข็งแกร่งและเติบโตอย่างยั่งยืนเพื่อผู้เอาประกันนะครับและก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะตอบแทนสังคมไทยในทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะของเมืองไทยประกันชีวิตละค่ะ